สวัสดีค่ะ พบกับรายการเสิร์ฟความสวยกับคุณหมอดารินซีซั่นที่2แล้วนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงดารินม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The SiB Clinic นะคะวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามคาใจสาวๆว่าถ้าฉันอยากจะถอดซิลิโคนหน้าอกฉันจะเป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้วค่ะ ก็ในคุณผู้หญิงหลายท่านบางคนก็ ใส่มานานแล้วอยากจะถอดออก ถามว่าลักษณะการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนจะเป็นยังไง หมอต้องตอบก่อนว่าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากนะคะ 1 อายุสำคัญมาก ถ้าอายุไม่เยอะโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงน้อยค่อนข้างมีเยอะนะคะ อันที่2ขึ้นอยู่กับขนาดที่เราใส่นะคะ ถ้าเราใส่ขนาดใหญ่มากหน้าอกจะมีการหย่อนคล้อยค่อนข้างเยอะ เนื้อเราจะบาง การจะกลับมาสู่สภาพเดิมอาจจะได้น้อยลงนะคะ อันที่3ขึ้นอยู่กับว่าใส่เหนือหรือใส่ใต้กล้ามเนื้อ เอ๊ะมันเกี่ยวยังไง การใส่เหนือกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะยืดผิวหนังได้เยอะกว่า หน้าอกจะมีการหย่อนคล้อยมากกว่า การจะกลับสู่สภาพเดิมจะค่อนข้างได้น้อยนะคะ สมมุติเราถอดซิลิโคนแล้วหน้าอกเราจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะคะ คร่าวๆเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น3อย่าง คือ 1 ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ใกล้เคียงของเดิมนะคะ อันที่2หย่อนคล้อยอย่างเดียว อันที่3เหี่ยวและหย่อนคล้อย มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ 1 ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ใหญ่มาก อายุเราไม่เยอะใส่ใต้กล้ามเนื้อ มันจะอาจจะแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ถอดออกไปก็สามารถจะกลับมาใกล้เคียงก่อนที่เราจะเสริมได้นะคะ อันที่2 ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีเนื้ออยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ใส่ใหญ่มาก ก็อาจจะมีในเรื่องของความหย่อนคล้อยอย่างเดียวนะคะหรืออันที่4 ถ้าใส่ใหญ่มากใส่เหนือกล้ามเนื้อ พวกนี้ก็จะตามมาด้วยเนื้อบาง หย่อนคล้อยมาก เหี่ยวมากนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากการที่เราถอดซิลิโคนออก คราวนี้มาดูวิธีการในเรื่องของการแก้ปัญหากันนะ ในบางคนอาจจะอยากถอดออกไปเลย หรือในบางคนถ้าอยากให้สวยงาม ก็อาจจะต้องคู่กับการยกกระชับ ก็ต้องกลับมาถามว่าอยากจะเสริมมันสักนิดนึงไหมให้มันดูสวยงามมากขึ้น หรือเลือกขนาดให้มันเหมาะสมมากขึ้นหรืออยากจะถอดออกไปเลย ถอดออกไปเลยถ้าเหี่ยวอย่างเดียวรับได้ไหมนะคะ เป็นคำถามที่เราจะต้องตอบคำถามเพื่อจะเลือกวิธีการผ่าตัดที่เหมาะสมหลังจากการที่เราถอดซิลิโคนออกไปนะคะ